สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาเลี้ยงงัวอีกแล้วเราก็เจอของดีด้วยเนาะผัก <laughs> ไม่ใช่อะไรดอก ผักป่า อันนี้เขาเรียกผักอีเมงเนาะ อ่าแต่ว่าภาคอื่นๆเรียกกันยังไงไม่รู้นะเพิ่งกำลังจะออกนี่แหละของแซ่บทุกคน คล้ายๆผักหวานเด้อเวลาเอาไปแกงใส่ปลาย่างเนาะ ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้แกงก็ได้เนาะแกงใส่ปลาย่าง กำลังออกเลยทุกคนกำลังอ่อนแต่วันนี้ไม่ได้พกอะไรมา ก็เลยต้องเอาไม้ ไม้แมนมาจำลองชั่วคราวฮะพอได้กินอยู่ได้นี่งามงามเดี๋ยวจะเก็บให้ดูเด้อ นี่พอบ้านสอยลงมาอยู่ ข้างใต้หลายยอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูยอดอ่อนๆ กำลังออกเนาะเขาโดนฝนใหม่เขาก็จะออกดีผักอันนี้นี่ ยอดก็จะประมาณนี้จ้ะ ใครรู้จักแถวบ้าน ทุกคนเรียกผักอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อทุกคน ก็ชิวูบวาบจักหน่อยเด้อไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา นี่อันนี้เขาเรียก ผักอีเมงเนาะจ๊ะเนาะ อ่าปกติเราป้ายาเรียกผักมะรุมมะรุมป่า แต่พอบ้านเรียกผักอีเมง ทุกคนเรียกผักอะไรบอกมั่งนะจ๊ะ โอ้ยหักหมดละยอดก็ได้ ลงมาหักหมดพุ่นนะยอดกำลังอวบๆเลยทุกคน แกงใส่ปลาย่างเด้อ แซ่บแซ่บ รสชาติเขาคล้ายๆผักหวานโอ้ย หมดแดงกัด รสชาติเขาคล้ายๆผักหวานเด้อจ้ะลวกจิ้มแจ่วก็แซ่บเนาะ เอาแกงก็แซ่บแกงใส่ปลาย่างแกงเฉยๆก็ได้แกงแบบไม่ต้องใส่ปลาย่างใส่ปลากระป๋องก็ได้เนาะแล้วแต่เราจะดัดแปลงแกงใส่ปลาข้อใส่ปลาย่างปลาแห้ง ปลากระป๋อง อืมแกงเฉยๆก็ได้ แกงซื่อๆนะไม่ต้องใส่อะไรเลยนะใส่แต่ใส่แต่น้ำไม่ใส่อะไรเลยก็จะไม่ใส่อีกเลยเนาะ ก็ใส่มั่งใส่น้ำเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะให้ดู แต่ต้นเขาสูงมากเลย เก็บได้เท่าที่เก็บนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู นู่น อันนั้นต้นใหญ่เขาอันนี้เขาออกตามกิ่งต้นหน่อยเนาะ เก็บได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นี่ เพราะว่าเอายาก ต้นใหญ่โพดขึ้นไม่ได้ อันนี้แมนไม่ได้บ่ตา ต้องช่อๆแม่นไหม กำลังออกเลยทุกคน รออีกสักพัก อันที่ออกก่อนก็ จะยาวเนาะ อันนี้ขนาดเมื่อวานเห็น เป็น ยอดอ่อนๆจุ๋มๆอยู่เด้มาวันนี้ยาวปืดเลยนะ ผักป่าเนาะว่าระวังไม้ ผักป่าเฮาเวลาได้ออกนะออกยาวเร็วเร็ว ทั้งๆที่ฝนก็ไม่ค่อยมีเด้อันนี้โดนฝนรอบแรก ก็เมื่อวานก็ตกมาปล่อยๆเนาะ ก็ยังออกยาวขนาดนี้ ถ้าต้นนี้ออกนะโหคงจะเป็นพุ่ม งามเลยแหละ ตอนนี้กำลังกินเลย เอาไปแกงทุกคนเอาไปแกงแซ่บๆตอนนี้กำลังออกใหม่เนาะก็จะหาค่อนข้างยาก เดี๋ยวพอออกทุกต้นมีทุกต้นออกถ้าออกทุกต้นนะกินไม่หวัดไม่ไหว อันนี้เขาออกอยู่ค่อนข้างลึกจากถนน ถ้าว่าอยู่ติดๆถนนนี่ไม่เหลือดอกคนหาขายก็มีเด้ คนหาขายก็มีคนหากินไม่ทันหรอก ต้องรอออกหลายๆ โอ้โห ยอดกำลังจุ๋มๆหนาแกงมาก คุณนะทุกคน จะสูงมากเลยค่อยๆเก็บไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาดู มาดูอันที่พ่อบ้านรวมไว้แล้ว นี่ ยอดเขาก็จะประมาณนี้ สวยกำลังอ่อนเลยกำลังกินเลยจ้า ผัก อีเมง หรือผักมะรุมป่าน่ะเองเนาะอืม ก็ขี้ตาลายได้เลยวูบวับวูบวับเพราะว่า แดดส่องย้อนแดดเรามองไม่ค่อยเห็น เออเวลาผักป่าไม่เห็นมีหนอนลงเนาะยาเขาก็ไม่ได้ฉีด อะไรเขาก็ไม่ได้ป้องกันเบิ่งไหม หนอนก็คือไม่เห็นมีลงหนอนกินไม่เป็นบ่ผักแบบนี้ คนนะทุกคน สวยสวย ยอดกำลังเลย ผักอีเมงขาวด้วยเนี่ยก็จะมีสองอย่างเนาะผักป่าแบบนี้จะมีสองอย่างอีกอย่างหนึ่งจะออกใบเขียวๆแล้วก็เป็นขนอันนั้นกินไม่อร่อยเนาะฝาด แต่อันนี้เนี่ยคือผักหวานเลยรสชาติ รสชาติจะคือผักหวานแต่เก็บค่อนข้างยากเพราะว่าสูงเนาะ โอ้ได้เลยแหละหม้อแกงหนึ่งนี่ถ้าเอาไปแกงนะถ้าลวกจิ้มแจ่วก็ พอได้อยู่จ้าเดี๋ยวเก็บต่อเก็บต่ออีกสักหน่อยหนึ่งก็จะ เมื่อละค่ะร้อนร้อน วันนี้แดดจัดโพด โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะจ้าเนาะฝากด้วยเด้อฝาก ฝากมาดู ผักป่าเฮามันจะมีผักป่าออกเรื่อยๆเนาะต่อไปนี้จะมีผักป่าออกเรื่อยๆเพราะว่าฝนตกแล้วจะมีผักอะไรมั่งเดี๋ยวมาดูกันเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวรอบต่อไปก็จะเป็นไข่มดแดงนะจ๊ะเออเออลืมบอกอันนี้แกงใส่ไข่มดแดงได้จ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย